กราบนมัสการค่ะอาจารย์
นมัสการครับพระอาจารย์
สาธุสาธุ
ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาถามความฝันอาจารย์แล้วว่าฝันดีบ่จังซี่ไหมค่ะ
ฝันดีโยฝันดีฝันดีฝันดีคักฝันดีคัก ก่อนเดียวความฝันกันนั่นนอร้านสุรัตน์บ้านแดง
ค่ะ
เพิ่นโชคดีน้ำหลายตัว เพิ่นได้สีมาถวายสีถังเด้อพี่น้องเด้อพูดน่ะเรื่องสีเรื่องเชียงมือท่าสี
อ๋อ เดี๋ยว นี่เนาะค่ะร้านสุรัตน์เนาะค่ะที่ว่าเอาสีมาถวายอันทางวัดดงนาเพลินเนาะค่ะเพิ่นก็ได้โชคนำทางพระอาจารย์เนาะค่ะก็ได้ถวายสีสี่ถังเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขออนุโมทนาเนาะค่ะ
แมน แมน ร้านสุรัตน์วัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
เพิ่นโชคดีนำมันเลยมีเอาสีมาใส่รถดำมาเลยวันเพิ่นมาอย่างนี้ซั่นดอก
ค่ะ โอ้เมื่อวานนี่บอกค่ะอาจารย์เพิ่งมาเช้า
มาแต่เช้าพุ่น มื้อเช้านี่แต่เช้าพุ่นน่ะว่า เจ้าของร้านเพิ่นถือเลขว่าท่านเพิ่นดวงดีนำอาจารย์
อ๋อค่ะ
ได้หลายตัวว่าท่านเพิ่นเลยเอาสีมาถวายว่าท่าน
โอ
สง้สัยเพิ่นจะเบิ่งคลิปมื้อวานนี้เนาะว่าเฮาสิทาสีของน้ำเนาะ
ค่ะสงสัย
จังว่า
เมื่อวานนี่แหละที่ว่าทายอัน
โอ้ บ่แม่นมีแต่สีของน้ำเด้อมีว่าสีศาลาที่กันได้ทา
ค่ะ
สีศาลานำ
เพราะว่าเมื่อวานนี่ทั้งทีมงานพอของมาถ่ายแม่นบ่ห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ
แม่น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 อัน
ที่ว่า ค่ะ
เมื่อคืนนี่โจมปะอันเว้าอธิษฐานเอา เสียงเด็ก ได้เสียงเด็กร้องบึง เสียงเด็กร้องบึงกันนะก็เลยเว้าปูเว้าหยังว่า แต่เลขมันสิเปลี่ยนสิไปสิมาคันเลขมันสิออกก็ให้ฝันดีเด้อปูว่าซั่นดอก
ค่ะ
นอน ในฝันว่า เสียงเคาะประตูดังฝันเนาะเสียงเคาะประตูดังโป๊ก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 ก็เลยตื่น เปิดอันตื่นฝันนั่นล่ะ
ค่ะ
ตื่นแล้วก็ฝันแล้วก็เลยเปิดประตูออกมา เปิดประตูออกมาเห็นปู่ฤาษีอันยืนโกงโกงเอ้าปู่ฤาษีคือลุกได้ว่าซั่น ปู่ฤาษีนี่คือลุกได้ว่าซั่นผมว่าห่วย นั่งคือว่านั่งอยู่500-600 ปีแล้วคือลุกได้บาทนี่ลุกมาจากไหนเนาะบาทนี่ว่าซั่นดอก เราเลยลุกมา พ่อจะพาไปเบิ่งของดีลูกพระท่านเด้อ ของดีอยู่ไสล่ะบาทนี่ มาโลดน้ำก้นพอมาโลดไปท่านแต่ว่า เชียงเหล็กเด้ เชียงเหล็กเด้เพิ่นก็เลยพาไป ย่างไปก็เลยนำเราไป ก็เลยไปหลังโบสถ์ ไปเพิ่นพาไปหลังโบสถ์มีแต่พระพุทธรูปทองคำนะพระพุทธรูปทอ้งคำพระพุทธรูปเงิน
โอ ค่ะ
เหลี่ยมยุบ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  เพิ่นว่าเอาไปไว้จักอันองค์บ่เอาไว้นี่ละเอาไปกันอันตรายผมว่า
ค่ะ
เอาไว้นี่ละมีผู้รักษาไงเพิ่นรักษาไว้นี่ละว่าซั่น แต่เนี่ยมันเฮาเสียงเลข
โอ้เสียงเลขกับบ่แม่นเข้าและบ่อาจารย์
เลยฝัน ไม่แต่ว่าแล้วมึงก็เข้ากันนี่
เนาะ
มึงราคาของมันออกมาถวายมื้อเช้านี่ มันลงตัวเดียวกันเมีย
ลงตัวเดียวกันบ่ค่ะอาจารย์ไหน
โอ้ยปานนัดกันเลยมันลง90นี่เห็นบ่เนี่ยมันลงเก้า
โอ้
นี่มันลง90ด้วยกันนี่ เห็นบ่นี่
ลง
มันลง90กับเลขเสียงเมื่อคืนนี่เห็นบ่ ค่าของก็จะเอามาถวาย
ค่ะ โอ้
นี่ล่ะค่าของมันเอามาถวายเห็นบ่
โอ้ค่ะอันค่าของน่ะ3,790
นี่
บาทเนาะค่ะของอาจารย์ก็เลข
อันนี้ก็
ไป 90เนาะค่ะ
90 เลขฝันเลขกัน90 เชียงขึ้น้เชียง
โอ บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่ค่ะอาจารย์
85 กับ 90แล้วเพิ่นนั่น เพิ่นเชียงเมืองน้ำบุญทางอันแอดมินเพิ่นเชียงมันกับว่าเพิ่นฝันดีดี
ค่ะ
เชียงเลขตัวนี้ แต่ว่าโอ้เป็นจังบุญจังคุณเด้อปู่เอ้ยเขาอีกให้ได้เฮ็ดของน้ำของในได้ท่าสีของน้ำให้มันแล้วแน่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ สีก็ได้มาแล้วสี่ถังเนาะค่ะบัดนี้อยาก
ก็สิได้ท่า
FC อยากพาศรีสลาร่วมทำบุญเนาะค่ะก็โทรมาหาทางพระอาจารย์ได้เนาะค่ะ
แม่น คันได้มาหลายก็สิท่าสิรองพื้นศาลาไว้พร้อม แต่ว่าก็สิรองพื้นศาลาไว้พร้อมเนาะว่าแต่มันก็ หัวก็ฝันเที่ยที่สอง
อ๋อ
คืนว่านบ่ฝันเนี่ยคือว่า
ค่ะ
นอนอยู่ ผมฝันนอนฝนตกแห้งมาขึ้นบุ่ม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  ตื่นขึ้นว่าเอ้า มันคือมันมีน้ำล้นนะไปถามหมู่ ฝนมาตกอีกแล้วเมื่อคืนตกแต่เมื่อวานห่วยผมฝันทนแล้ววาน <laughs> ฝันว่าฝนตก
ฝันว่าฝนตก
เห็นว่า ฝันว่าฝนตกแห้ง
ค่ะ
นี่ล่ะเชียงอันนี้ล่ะเชียงเลขสองชุดนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ ไม่ว่าฝันว่าปู่ฤาษีเพิ่นพาไปเพิ่นไปเคาะประตู
อ๋อครับ ครับ
เคาะประตูเพิ่นพาเพิ่นว่าพาไปเบิ่งของดีเพิ่นว่า
ครับ
ไปน้องพ่อไปเบิ่งของดีซั่นไปเบิ่งของดีไงล่ะพ่อซั่นดอก อ๋อคือนอนนั่งอยู่นี่500 ปีแล้วคือสิลุกได้แล้ว
ครับ
เฮ้พอลุกได้ตัวพอไปได้ไปน้องพ่อค่อยเบิ่งของดีซั่น
ครับ
เพิ่นก็ย่างก็ไปก็ค่อยย่างข้างๆมันไปเนาะ ฝันค่อยย่างข้างมันไปไปฮอดนี่ล่ะอันนี้เพิ่นชี้มือใส่พระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปเงินเหลี่ยมนุ่มยับนุ่มยับอยู่ไหม
ครับ
ฝันดีครับว่า
อ๋อก็คือพระอาจารย์นี่ฝันเมื่อคืนแมันบ่ครับ
แม่น ฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่าเสียงนี่ชุดนี้มานี่ค่าก็ของก็จะเอามาถวายมื้อเช้านี่ครับ90เสียงกับเสียงเลข90 ปานนัดกันไว้อีกแล้วอันไหนก็ได้
ครับ อ๋อ
ตรงอีกแล้ว
ครับ
คือกันเบิดอีกแล้วอีหยังก็ได้
ค่ะ
ครับ อ๋อเมื่อคืนนี่พระอาจารย์เสี่ยงเลข90
แม่น
อ๋อแต่ว่าของนั่น ไอ้ลงท้ายกับ90คือกันนะครับเนาะ
90ด้วยกันร้านสุรัตน์วัสดุก่อสร้างเขาเจ้าดวงดีน้ำหลาย
ครับ
ดวงดีน้ำหลายกันเขาเรียกสีมาถวายก็เพียงมือท่าสี
ครับ
นี่ มันก็เลย
อ๋อนะครับเนาะเป็นเอาสี ร่องปืนมาให้นะครับ
สีรองพื้นแล้วก็สี
ค่ะ แล้วอันนี้
แท้ว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
บ่เป็นหยังดอกสีจังได๋เฮาก็หาได้ของน้ำ
ค่ะ
ครับ
ของน้ำเขาทาศาลาขังศาลาไว้นะ
แม่น ค่ะ
อ๋อครับ
โอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลเด้อโยมแม่เอ้ย
ครับ
ไปซื้อของยามใดบอกเพิ่นสุเทียดูเทียผมก็ซื้อน้ำเทียเดียวนี่ถือซ้ำ
ค่ะ
ครับ
สุเทียมีแต่ลืมแล้วว่าสุเทียมี
ค่ะ
ครับ
แต่ลืม
ค่ะ
เพิ่นก็บอกเขาไปหาเพิ่นนี่ดอกก็นี่ก็สิได้ปิดโทรศัพท์ไปงานศพ
อ๋อก็คือพระอาจารย์นี่ติดงาน
ติดงาน
อ๋อนะครับเนาะเกือบเป็นผมมากกว่าท่านตอนนี้นะครับเนาะ
เมียน้องโยมแม่เพิ่นเสีย
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาวัดนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นเบิดบุญกันเพิ่นเบิดบุญออกจากเฮาเนาะ
ครับ
ฝันที่แรกๆก็ฝันว่าโยมพ่อหามาบอกว่า อย่าเปลี่ยนหาเนาะ
ครับ
อย่ากรุงท่อง90แหม
โอ้ครับ
อย่ากรุงท่อง90อันที่ สมัยเก่าน่ะเพิ่นอยากสูบพ่ออยากสูบยาแปดหาท่าน
ครับ
เพิ่นว่าแต่ว่าก็มีคนส่งไลน์มา เครื่องคนก็ฉลาด ส่งไลน์มาเขาเบิ่งเรียนมีอีหลี
ครับ
ผู้นั้นเขาเจ้า อันสำหรับเพิ่นว่าสิมาพระพุทธพระประธานเพิ่นว่าสิมาเข้าพรรษาว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นจะถวายพระประธานนี่บ่ค่ะอาจารย์
ครับ
เนี่ยเจ้าภาพอยู่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
ครับ
อย่าลืมเด้อฝันดีเด้อฝันดีอยู่ขึ้นนี่ บ่เห็นจ้อยฉันดอกก็อยู่ไสวุ่นนี่ก็ได้
ครับ อ๋อบ่เป็นหยังแต่ครับบ่หยังบ่เป็นหยัง
มันก็มีดีนะตะกี้เนาะเห็นนี่เนาะ
ครับ นะครับเนาะ
ก็ญาติโยมผู้เพิ่นอยาก สร้างน้ำบ่อกอศาลาตัวก็ยังเปิดรับอยู่เด้อเนาะแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อัน นั่นนี่เปิดแนวดีๆให้บริจาคมาเฮ็ดมาสร้างได้บุญได้กุศลหลายเนาะสร้างวัดเนาะ
ครับ
ที่วัดเฮามันบ่มีหยัง เที่ยลางคนก็ว่าพาให้เลขผิดมันแม่นอยู่ครับมันก็ผิดก็ฮู้จักว่าแต่ว่าเฮาอยากได้แนวมาเฮ็ดมาสร้างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันเฮาบ่เฮ็ดหยังขึ้นมาจักอย่างสิว่าเฮาก็บ่มีหยังนี่เนาะ
บ่มีหยังหรอกค่ะอาจารย์
ครับ
มาเบิ่งวัดแหน่ผู้ก่อนที่เว้าก็ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
<laughs> ท่านสิหาแต่ผ้าป่าเอาแต่น้ำญาติโยมในบ้านก็บ่แม่นเนาะ
อืม ครับ
ก็ต้องหา
ครับ
นั่นตรงนี้ยามดวงมันเข้าเขาก็ เฮ็ดไปนำแหน่หาไปนำแหน่เก็บไปนำแหน่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
คือมาเบิ่งเพิ่นแหน่เนาะเพิ่นอยู่จังใดนะครับเพิ่นสิเว้าให้เพิ่นนะครับ
แม่น เพียงเขาคอมเมนต์มาว่าอีหลายอยู่อ่านเบิ่งไหน
ค่ะ
ครับ
อย่าว่ากันต่อแนวหมด
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับผม หลังจากได้ตัวเลขมากก็คือ85กับ90ส่วนเลขน้องแมวก็คือ675สองตัวแยกมากก็คือ6528 มาฝันว่าปู่ฤๅษีบุญมีนะครับ พาไป เบิ่งพระพุทธรูปทองคำว่าซั่นได้พระพุทธรูปทองคำมา เต็มอยู่ว่าซั่น เอาสิเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วครับ FC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบุญนำโชคหาไม่เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินจะถูกเทิงเบิดนะครับผม ย้ำอีกรอบนะครับตัวเลขของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินก็คือ85กับ90เลขน้องแมวก็คือ675สองตัวก็คือ65แล้วก็28ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผม คลิปหน้าบุญนำโชคจะพาไปเบิ่งสำนักใดนี่ก็ติดตามกันไว้ดีๆครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่รับชมรับเบิ่งจนจบเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ